เริ่มเกมแล้วนี่ว่าทำไมตัวกูไม่วิ่งวะเนี่ย ไปเพื่อนบุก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  ตอนนี้เราก็จะ เริ่มชิงเอา เฮ้ย กูว้ามาตายอีกแล้ว เพื่อนชุบกูหน่อยเมื่อกี้จะนำพูดเลยว่าตอนนี้เราก็จะ ใส่ เต็มที่เพื่อสู่สี่ศูนย์ โอ้กูว่ามาตายอีกแล้วเพื่อน เหลือเบอร์หนึ่งตัวสุดท้ายด้วย เอาไงดีวะเนี่ยเบอร์หนึ่งไหวเปล่าเบอร์หนึ่ง นายต้องไหวนะเว้ย <laughs> ล่วงกันหมดแล้วนะเหลือนายตัวเดียวนั้นนายต้องสู้ให้ได้นะครับ <laughs> หมดตี้ เบอร์สี่เฮ้ยเบอร์สี่รอด เบอร์สี่ชุบเบอร์หนึ่งได้ปะ เบอร์สี่ชุบ ชุบกับบาแล้วโดนยิงหัวหมดตี้เลยอะ ทำไมตึงกันจังเลยเนี่ย ตึงเกินไปเปล่าครับถามหน่อยสิฝั่งโน้นน่ะ ตอนนี้ เราก็จะซื้อปืน ทอมสันมาเล่นหน่อยละกัน นี่ว่าทอมสันคือ ปืนที่แบบว่า สามารถ นำชัยชนะ ให้กับเราได้ มาครับ <laughs> คนดูบอกมึงภาพปกติเหอะ <laughs> เออวะ มา เอาหน่อยดิวะ จะเก่งแค่ไหนเชียวฝั่งนู้นอะ เพื่อนบุกเลยบุกบุกได้ปะ บุกได้เปล่าเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมตามไอ้ตัวนั้นไปนะครับไอ้เบอร์หนึ่งไป เบอร์หนึ่งนายต้องสู้นะเว้ยเบอร์หนึ่ง นายต้องไหว ถ้าเชื่อว่านายไหวเดี๋ยวข้าจะขึ้นไปช่วย มันอยู่ข้างบนกันมันอยู่ข้างบนกัน มา ใส่เดี่ยวเลยกลัวอะไรวะเบอร์หนึ่งนายไม่กล้าขึ้นกันเหรอฮะเดี๋ยวเราขึ้นให้โอเคนี่ละล่วงหนึ่ง ล่วงโอเค ตัวข้างบนตัวข้างบนตัวข้างบนตัวสองเอ้ยเอ้ยชักกระสุนล่วงอื้อหือ ทุกคนเอ้ย กูใส่ยิงไอ้ตัวข้างบนแล้วมันแทบตายแล้วอะทุกคนเอ้ยเลือดเหลือน้อย กระสุนแล้วหมดก่อนแพ้เลยโอ้ย จะตึงอะไรขนาดนี้วะฝั่งโน้นน่ะตึงเกินไปเปล่าครับ ตึงโพด ผมจะเล่นปืนอะไรดีวะ เล่นปืนที่เราถนัดดีกว่า แม็กเจ็ด แล้วก็หมวกเกราะนะครับ มา ระยะใกล้ๆบอกเลยว่า ไม่เคยหวั่น มีปืนนี้แล้วแบบใส่เดี่ยวเต็มที่เลยครับทุกคนเอ้ยมา ฝั่งนู้น จะไหวกับข้าหรือเปล่า ไม่ไหวก็บ้าแล้วนำตั้งสองศูนย์บอกเลยตอนนี้ข้าจะแบบตีไข่แตกให้ดู คอยดูแล้วกันนะเจ๊ะฝั่งนู้นน่ะ ข้าจะวิ่งอ้อมหลังเจ้าไว้ เจ้าอยู่ตรงนี้สองตัวเหรอจ๊ะ คิดว่าจะไหวหรือเปล่าถามหน่อยสิ โคโน่หมดเอ้ย มันตั้งไอวอมันเห็นผมเหรอ ผมเปิดโคโน่แล้วกัน บุ้งบุ้งบุ้งอ้าว กูล่วงเฉยเฮ้ย ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย ทั้งเน็ต ทั้งนู่นทั้งนี่ โอ้ย จบแล้ว คุณเน็ตครับ ขอให้ผมเล่นดีๆสักวันไม่ได้บอบาย เราจะมาดูเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งว่าไงเอ่ย เบอร์หนึ่งยิงล่วงหรือไม่ เย็ดเค ล่วงใช่ไหมนาย ตัวนั้นล่วงไปแล้วใช่ไหม ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เรามองไม่เห็น ได้เบอร์หนึ่ง ล่วงนะ เบอร์หนึ่ง นายล่วงแน่นอนเลย กดไปดูเบอร์สองดีกว่า ไอ้ค้างทุกคน ผมกดไปดูไอ้เบอร์สองไม่ได้อะทำไงดีวะเนี่ย กูกดไปดูเบอร์สองไม่ได้ โอเค ได้แล้ว โอ้ย เน็ตอย่าเพิ่งไป เฮ้ย โอเค เบอร์สอง นายต้องชนะนะเฟ้ย คนเดียวต้องไหวนะ เพื่อให้เรามีรอบตัดสินรอบต่อไปอ่ะเพื่อนจ๋า ไป ยิงหัวด้วยเป็นไงล่ะ ฝั่งนู้นกลัวไหมโอ้ย มันปาระเบิดมา มันปาระเบิดมาไอ้เคหลบทัน จะตึงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย เบอร์สองบอกกลัวจริงจังแล้ว ยาฮู สุดยอดมากเลยเบอร์สองจ๋า นายนี่มันตัวแบกของทีมจริงๆ มา ผมเล่นปืน อะไรดีวะทุกคน เอ็ม พี ไฟว์ ดีปะ เล่นปืนลูดดีกว่า ไปซื้อหมวกซื้อเกราะแค่นั้นแหละ ไปซื้อเกราะอย่างเดียวดีกว่า พอดีว่าไม่มีตังค์ซื้อหมวก ฝั่งนู้นว่าไงเอ่ย ฝั่งนู้น แบบ หวั่นหรือเปล่า นูซ่าตีไข่แตกให้ดูเลยเนี่ย <laughs> กำลังจะไปเลยทุกคนแพ้อะแต่เมื่อกี้ผมแพ้ไม่เป็นไร ตอนนี้เราเต็มที่ ตอนนี้เราต้องยิงให้ได้มากกว่าเดิม เพื่อตีเสมอกับฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ย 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 เหลือเบอร์สอง เบอร์สองตัวแบก ตัวแบกอย่าเพิ่งล่วงนะจ๊ะ ตัวแบก นี่ขึ้นไปแล้วเสร็จโกสิครับ โง่ โดนกูยิงด้วยเนี่ย ล่วง ล่วง โอ้ย ผมโดนต่อจากตรงไหนวะทุกคน โดนต่อจากตรงไหนวะ ผมขออนุญาตพันยาก่อนนะครับ ขอพันยา เดี๋ยวผมจะวิ่งไปฝั่งนู้นดีกว่า ดูสิ ว่าโดนต่อมาจากฝั่งไหนล่ะจ๊ะ ข้างบนนี้มีไหม เฮ้ยนี่ไงตัวหนึ่งทุกคนตรงนี้ไงตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งแล้วไงคิดว่าจะกลัวเหรอจ๊ะล่วง บอกเลย ว่าตานี้ข้าตีเสมอพวกเจ้าได้แน่นอน พวกเจ้าไม่เชื่อก็แล้วแต่ เพราะว่าข้าตีเสมอพวกเจ้าได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ร่วงสองตัว นั่นเนี่ยตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ว่าไงเอ่ยตัวสุดท้ายขอเก็บก่อซ่าหน่อยแล้วกัน โอ้ตอนแรกผมว่าผมจะเก็บลูกกระสุนว่ะแต่ผมไม่กล้าว่ะ ทุกคนมันวิ่งมาตรงนี้แล้วอะ คนทำไงดีวะโอเคขอบคุณเพื่อนมาก เพื่อน นะสุดยอดเลย สองสองแล้ว อยากเห็น สี่สองไหม อีกแล้วเหรอ <laughs> เมื่อวานคลิปที่แล้วบอกสี่หนึ่งแต่เป็นฝั่งตรงข้าม <laughs> ไม่ใช่เราที่ได้สกอร์สี่ ตอนนี้ก็มาสี่สองอีกแล้วเหรอ ผมว่าไม่น่าจะสี่สองว่ะ ผมว่า น่าจะแบบสี่สามไม่รู้นะครับว่าจะ ฝั่งเราสี่หรือฝั่งโน้นสี่แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าพวกเราทำเต็มที่กันแล้วแหละ มา เน็ตกูเป็นอะไรอีกวะเนี่ยทุกคน โอ้พอถึงเวลาระยะสำคัญจริงๆเน็ตมันชอบแดงเถือกว่ะ แต่เวลาแบบเราตายเสร็จหรืออะไรที่เรา จะแพ้เขาคือแบบ เน็ตขึ้นสีขาวเน็ตโคตรดีโอ้โหทำไมมันทำกับฉันได้อย่างนี้ โอ้ยเพื่อน ไอ้สองตัวนี้แม่งร่วงโคตรไวเลย ร่วงไวเกินไปป่ะอยู่ไหนวะทุกคน ไม่เห็นใครเลยอ่ะเมื่อกี้มันขึ้นจุดแดงอยู่นี่ว่าทำไมผมไม่เห็นใครเลยวะ เฮ้ย หายไปไหนกันหมดวะทุกคน ใต้นี้มีปะข้างล่างมีปะ ขออนุญาตดูข้างล่างก่อนนะครับ ไม่มีเหรอ มันอยู่ตรงไหนกันวะเนี่ยจุดแดงอ๋ออยู่นี่เหรอโดนกูยิงตายซ้ายโง่ล่วงล่วงสิล่วงเออนึกว่าจะไม่ล่วงซะแล้วทุกคนเอ้ย มามาเปิดโคโน่เราแล้วซ้ำศพเลยตอนนี้มีใครมาไหมเดี๋ยวเราจะแอบอยู่ตรงนี้ก่อน มีคนไหมเนาะไม่มีใครใช่ไหม เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนแล้วนะ บอกก่อนว่าเราจะขึ้นข้างบนแล้วนะเหลือกี่ตัว ไหนวะเพื่อนอยู่นี่เหรออยู่นี่ก็เสร็จโกพูดแค่นั้นละ สามสอง เราเล่นกันดีสุดๆแล้วตอนเนี้ย มา เพื่อน ตัดจบด้วยสี่สองเลยไหม ต้องทำให้ได้นะเพื่อน ถ้าทำไม่ได้นี่ เรามีโอกาสที่จะแพ้สูงเลยนะ ถ้าเกิดมาสกอร์สามเท่าแล้วอ่ะ อย่างนั้นมันไม่ใช่นะเพื่อนจ๋า เราต้องเล่นแบบ เต็มที่นะเฟ้ย เอาไงดีวะ เพื่อนต้องเล่นดีๆแล้วกันเดี๋ยวเรา เป็นตัวคอยที่แบบว่า คอยยิง ระยะสำคัญตัวสำคัญของฝั่งนู้นออกให้โอเคไหม เดี๋ยวผมจะวิ่งไปแล้วครับโอ้โห ตอนที่กูวิ่งมากูก็โดนตัดบทไปแล้วทุกคนเอ้ยเลือด เหลือน้อยนึง แม่งตอดโคตรแม่นเลยตอดแม่นเกินอะไรป่านนั้นวะถามหน่อยสิ จะแม่นเกินไปเปล่า มันอยู่ตรงนั้นเหรอมันอยู่ตรงนั้นกันเหรอทุกคนตรงนี้ไม่น่าจะมีคนนะครับ ไม่น่าจะมีเอ้ยกูโดนตรงไหนวะเฮ้ยทุกคนผมโดนตรงไหนล่นล่นอุ้ยล่นจัดเลยเมื่อกี้ กดปืนค้างรัวๆเลยอะเพื่อน ต้องชนะนะโอ้โหสามตัว ถึงกูลุกขึ้นมาได้กูว่ากูโดนซ้ำแน่นอนเลยทุกคนเมื่อกี้ ตัวนี้ เบอร์ สี่นะครับเบอร์สี่นายไหวไหม เบอร์สี่นายต้องไหวนะจ๊ะเลือดเหลือยี่สิบเอ็ด <laughs> พันยาไป <laughs> กูดูทรงแล้วกูน่าจะ ดูไว้เบอร์สองแบกได้นะ เบอร์สองมันน่าจะแบกได้อยู่หรอก ตอนเนี้ย หรือไงวะ เบอร์สอง นายต้องแบกให้ได้นะเว้ย ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายอุ้ยร่วงหมดเลยอะ เบอร์สองว่าไง เบอร์สองว่าไงจ้าจังหวะนี้ จะชนะหรือไม่หรือจะให้ฝั่งนู้นเขามาตีเสมอ เบอร์สอง นายต้องทำให้ได้นะถือกอซ่าไว้ เชื่อเราเหอะระยะแบบนี้ถือกอซ่าเออ เพราะว่ากอซ่าน่าจะ พาทีมชนะได้อยู่นะ นายเข้าหัวนะนายโดนลากเข้าหัวนะนาย เราบอกก่อนว่าแล้ว โอ้ย มันจะตึงอะไรประมาณนั้นวะอ๋อมันขึ้นมาข้างบนนี่ว่าใช้ลูกซองยิงถามสาวแล้วทุกคน <laughs> เอ้ย มีโอกาสแพ้จริงๆนะเนี่ย พูดจากใจเลยอะถ้าแพ้ขึ้นมาจบแล้วอะผมจะเล่นปืนที่แบบ ทำ damage สูงๆดีกว่า เชื่อใจผมเพื่อน เราต้องเล่นแบบปืนที่ทำ damage สูงๆเพื่อ จบเกมโดยไวที่สุด เราไม่อยากจะแพ้แล้วนะเพื่อนเราแพ้มามากมายแล้วนะ ตอนนี้เราต้องจบเกมด้วยไวที่สุด มา เดี๋ยวเราจะวิ่งไป อ้อมไปฝั่งจุดเกิดของฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้ผมก็จะลองวิ่งไป ตรงโดม แล้วก็เน็ตก็ปิงขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่เป็นไรเน็ตกลับมาแล้ว มึงเปิดโคโน่เหรอมึงตายนะร่วงหนึ่งพูดแค่นี้ละ โป๊ะยิงกูเหรอโดนกูเปิดโคโน่หน่อยเป็นไงล่ะ เข้าหัวโป๊ะอัดตัวแม่งเลย <laughs> มา ลงสองตัว ขออนุญาตซ้ำศพนะจ๊ะ อันนี้ลงสองตัวแล้วเหลือสองตัวสุดท้าย สองตัวสุดท้ายเหลือเหลือหนึ่งตัวสุดท้ายก็ไม่รู้นะจังหวะนี้ ผมว่ามันน่าจะอยู่บนป้อมนะเพื่อนเหลือตัวสุดท้ายนั่นไงบนป้อมบนป้อมขออนุญาตยิงหน่อยแล้วกันโอ้โหยิงไม่โดนว่ะไม่เป็นไร เอาไงครับฝั่งโน้นเดี๋ยวเราจะแอบรอดักยิงก่อนนะครับผมว่ายังไงเขาก็ลงมาเพราะหมอกกำลังจะบีบนะครับทุกคนเลย หมอกบีบปุ๊บเขาก็โดดลงมาเพื่อนซ้ำเลยนะเพื่อนไปฝั่งโน้นเพื่อนไปฝั่งโน้นกัน เฮ้ยเน็ตเน่นเขาก็โดดลงมาแล้วเขาก็โดดลงมาแล้วทุกคนโอ้ยค้างค้างค้างตัวค้างเหรอจ๊ะโอ้ยไปไหนแล้วเหรอทุกคนมันไปแล้วมันไปแล้วเพื่อนเพื่อนกูล่วงเบอร์หนึ่งกูล่วงจบแล้วซ้ำซ้ำให้อยู่เพื่อนซ้ำให้อยู่ซ้ำให้อยู่ซ้ำให้อยู่เพื่อน โอเค เฮ้ย ชนะสักทีเว้ย หลังจากที่เราแพ้มานานตานี้ชนะสักทีโหคือแบบเจอตี้ตึงๆคือแบบนึกว่าจะแพ้อีกแล้ว เฮ้ยสรุปคลิปนี้ เรา เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดที่ทำให้เบอร์สองได้เป็นตัวแบกแทนกูเลยเอาจบกัน